ราศีพิจิก ราศีพิจิกจะเป็นยังไงครับราศีพิจิกนี้จะอยู่ตั้งแต่ 17 พฤศจิกายนจนถึง 15 ธันวาคมนะครับ 17 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคมจะเป็นยังไงราศีพิจิก นะ ราศีพิจิกโอ้ราศีพิจิกนี้ถือว่าเป็นโอกาสวาสนาดีของราศีพิจิกเลยเพราะฉะนั้นดวงชะตาราศีพิจิกถ้าจัดอันดับในดวงชะตาราศีพิจิกถือว่าติดเทรน1ใน10ใน 12 ราศีเนี่ยราศีพิจิกอยู่ใน 5 อันดับเลย 5 อันดับที่จะมีทรัพย์ 5 อันดับที่จะโชคลาภวาสนาราศีพิจิก 17 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาโอกาสเปลี่ยนแปลงค่อนข้างที่จะมาสูงสิ่งดีๆจะเข้าสู่ชีวิตถามหาความวุ่นวายหรือปัญหาอุปสรรคราศีพิจิกจะเคลื่อนคลายนพเคราะห์ร้ายออกนะดวงชะตาดาวนพเคราะห์จะเคลื่อนราศีออกถึงปีนี้ดวงดาวจะมาครอบในดวงชะตาราศีเนี่ยถึงกำลังดวงชะตาเนี่ยมากหน่อยนะครับมากหน่อยเพราะดวงชะตาราศีดวงชะตาราศีดวงดาวนพเคราะห์ดวงชะตาเนี่ยจะเคลื่อนเข้าสู่ในปีนี้เนี่ยจะมาโคจรชุมนุมกันบ่อยมากนะในปีนี้ก็มาชุมนุมกันแล้วในช่วงของต้นเดือนธันวาและยังมาชุมนุมกันอีกในช่วงของต้นเดือนมกราและดวงชะตาดวงดาวยังจะมาชุมนุมกันอีก 5-6 ดวงในช่วงของเดือนในช่วงของราศีในช่วงของราศีพิจิกนะครับแต่ชุมนุมนี้ไม่ได้ชุมนุมร้ายแล้วจะเป็นชุมนุมดีแล้วชุมนุมร้ายจะมาชุมนุมอยู่ในช่วงของราศีในช่วงของเดือนธันวาแล้วก็มาชุมนุมร้ายในช่วงของเดือนมกราคือเดือนนี้นะครับนะยาวไปจนถึงวันที่ 7 กุมภาหลังจาก 7 กุมภาไปนพเคราะห์ที่เป็นดาวนพเคราะห์ลูกคู่กันทั้งหมดเนี่ยก็จะเคลื่อนออกนะครับเนาะเพราะไม่ได้ตีเข้าเหลี่ยมแล้วจะเคลื่อนออกไปเลยและก็จะเหลือแต่ระบบดวงดาวปกติทำให้ราศีเคลื่อนออกเพราะฉะนั้นคนที่เป็นเขาเรียกว่าโรคหรือโรคระบาดที่กำลังระบาดอยู่นี้ก็คือหลังจากวันที่ 7 กุมภาไปก็จะเบาออกและหายออกไปและจางหายออกไปเลยนะครับสำหรับ ในราศีเพราะแต่ช่วงนี้เขาเรียกว่าดวงดาว 5 ดวงชะตานพเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวอังคารดาวพุธดาวศุกร์ครอบมาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดวงพระอาทิตย์ดวงจันทร์อะไรมันครอบดวงชะตามาหมดจึงทำให้หนักหน่อยในปีนี้นะครับจึงทำให้หนักหน่อยในตั้งแต่ต้นปีนะแล้วจึงมีทำให้เกิดดวงเขาเรียกว่าดวงเมืองเนี่ยก็คือมีการขยายของความเจ็บความป่วยหรือโรคหรือภัยจะเข้ามาครอบคลุมยาวไปจนถึง 7 กุมภาแต่หลังจาก 7 กุมภาไปจะโล่งออกหมดเลยนะอันนี้คือดวงเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องโรคร้ายภัยร้ายก็จะค่อยๆเบาออกในช่วงของ 7 กุมภาเป็นต้นไปก็จะเบาออกและค่อยๆจางหายไปและหลังจากนั้นหลังจาก 7 กุมภาไปก็คือเข้าสู่มีนาเมษาไป ระบบในดวงภูมิประเทศเราก็จะดีปกติเพราะฉะนั้นดวงชะตาราศีพิจิกถือว่าเป็นโอกาสวาสนาดีถึงจะมีดวงดาวมาครอบดวงชะตาในช่วงราศีแต่ดวงชะตาจะมีโอกาสวาสนาจะมีโชควาสนาจะมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์จะมีทำให้ได้เงินได้ทองมีโอกาสเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานมีโอกาสที่จะขยายธุรกิจการงานถ้าคิดจะลงทุนอะไรต่างๆให้ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของสื่อออนไลน์นะให้ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องสื่อของออนไลน์หรือการค้าการขายออนไลน์จะมีผลทำให้ได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองมากและคุณจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มากสำหรับคนที่เกิดในราศีพิจิกนี้นะครับเนาะถือว่าราศีพิจิกถือว่าดีมากๆคุณจะหยิบจับอะไรเนี่ยจะได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองดีมากๆเลยในปีนี้ หาช่องทางมองหาโอกาสแล้วหยิบจับสิ่งนั้นจะเป็นเงินก้อนใหญ่กับคุณมากๆเลยนะครับนี้ก็เป็นแนวประกอบดวงราศีก็ให้เอาไปพิจารณาแต่ที่เหนือบากแรงแล้วทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะทำความดีและทุกคนก็ต้องนะทุกคนก็ต้อง นะคอยดูแลนะเขาเรียกว่าอุปถัมภ์ผู้ที่เลี้ยงดูเรามาทุกคนจะไม่ขาดเลยนะทุกคนจะไม่ขาดเลยนะอุปถัมภ์พ่อแม่บิดามารดาปู่ย่าตายายที่เลี้ยงดูอุปถัมภ์เรามาเนี่ยให้ดีการเงินการทองของเราก็จะดีอยู่แล้วเพราะเขาเป็นผู้ให้กำเนิดเกิดเรามาถ้าเราได้อุปถัมภ์หรือดูแลเขาการเงินการทองก็จะดีปีนี้แนะนำว่าถ้าจะทำบุญอะไรให้มากหน่อยทำบุญกับครอบครัวให้มากทำบุญกับครอบครัวให้มากดูแลบิดามารดาดูแลปู่ย่าตายายนะให้เขามีความสุขให้เขาสุขสบายให้เขาอิ่มท้องให้เขารู้สึกมีความสุขกับเราในปีนี้และสิ่งดีๆจะเข้าหาคุณมากๆเลยในปีนี้นะถ้าเหลียวคลิปหน้าอาจารย์ก็จะมาคลิปหน้าอาจารย์ก็จะมาทำว่าคนที่เกิดในช่วงวันไหนเดือนไหนในปีไหนว่าบูชาอะไรเสริมอะไรแล้วจะเสริมเข้าไปในให้ดวงมันปังๆเฮงๆได้เงินได้ทองมากขึ้นเพราะฉะนั้นดวงชะตาในปีนี้อาจารย์หยิบยกในเรื่องดีๆในแต่ละเดือนในแต่ละราศีของแต่ละคนที่เกิดในแต่ละราศีมาให้เพราะฉะนั้นก็ฟังเอาเป็นแนวทางเอาไปพิจารณานะครับนะคนไหนดีอยู่แล้วถ้าไม่หาไม่ทำคิดว่ามันจะดีเดี๋ยวก็ได้มาเพราะฉะนั้นต้องดีแล้วก็ต้องหาต้องทำต้องค่อยๆสร้างไปนะจะดีขึ้นนะบอกว่าถ้าดีแล้วเนี่ยโอ้ดวงดีไม่ต้องทำอะไรนอนเดี๋ยวก็ได้ไม่อย่างนั้นมันไม่ได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นดวงดีเราก็ต้อง รีบไขว่คว้ารีบเอาเพราะเหมือนกับน้ำขึ้นก็ให้รีบตักเพราะดวงเราดีแล้วโอกาสดีมาคนนี้ให้งานคนนี้ให้งานสิ่งดีๆเข้ามาเราก็รีบตักให้มันเต็มไว้นะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาปีนี้ขอให้ทุกคนมีโชคลาภอาจารย์ก็มาฟันผ่าดวง12ราศีให้ทุกคนได้เอาไปเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตและเอาไปประกอบในการใช้ชีวิตให้ระมัดระวังคนไหนที่ตกราศีที่จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ให้ระมัดระวังและก็ดูแลตัวเองมากขึ้นจากที่ดูแลคนอื่นจากที่ ลุยให้กับคนอื่นมากก็มาดูแลตัวเองหน่อยอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นก็คือให้พิจารณาแล้วก็ ดูแลตัวเองให้มากหน่อยแต่ยังไงในที่สุดแล้วนะก็ขอให้ทุกคนในแต่ละราศีที่เกิดในแต่ละราศีเกิดในแต่ละเดือนแต่ละปีรวยมีโชคมีลาภมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีพ.ศ.ใหม่นี้นะขอให้ปีพ.ศ. 2564 ของทุกคนจงมีแต่ความสุขมีแต่ความร่ำรวยมีแต่โชคแต่ลาภที่สำคัญ ต้องติดตามช่อง YouTube พญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีของอาจารย์ด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องพญาเต่านาคราชเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับเนาะอาจารย์ก็จะสร้างผลงานดีๆมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ก็จะมาเล่าสู่ฟังมีโชคลาภตัวเลขอะไรก็จะมาเล่าบอกกันไปหรืออาจารย์ไปสถานที่ไหนก็จะมาเล่าสู่ฟังนะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามกด Subscribe กดแชร์นะเรื่องราวดีๆให้ทุกคนนะเพื่อนพี่น้องคนรอบข้างได้ฟังร่วมกันวันนี้อาจารย์จากไปแล้วรวยครับทุกคน